สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมบูม AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นจอตรงรุ่นนะครับ Toyota Alphard นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ เป็นระบบ Android นะครับ สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในระบบ Android ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นสเปคแรงสุดของทางร้านตอนนี้เลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเมื่อเข้ามาสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ จะเห็นได้ว่า แอปพลิเคชันพื้นฐานของจอก็จะมีเป็น YouTube นะครับอ่า Google Map นะครับที่ให้มากับจอนะครับเป็น Chrome อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่แชร์ hotspot นะครับจากมือถือนะครับขึ้นไปที่จอนะครับ เท่านี้เองก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเล่น YouTube นะครับนี่อ่าเร็วมากนะครับ เพื่อนๆสามารถล็อกอินเข้าใช้ Gmail นะครับล็อกอิน Google Play เอาไว้ก็ได้นะครับเพื่อโหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมจาก Google Play นะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX นะครับ Netflix นะครับสามารถโหลดได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างวิดีโอจาก YouTube กันนะครับ <coughs> ตัวนี้หน้าจอความละเอียดเป็นขนาดเป็น เอช ดี นะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ control พวงมาลัยนะครับ สามารถใช้ได้ครบนะครับผม ตรงรุ่นนะครับ Plug and Play นะครับ ตัวนี้ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆต้องการจะเดินทางไปด้วยนะครับ ดู YouTube ไปด้วยเนี่ย จอตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะครับ โดยการ แบ่ง สองหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้ผมจะเปิดเป็น Google Map แล้วกันนะครับ อ่ะนี่ด้วยความที่จอนะครับเป็น แรม สี่ นะครับ ความเร็วในการใช้ สองแอปพลิเคชันเนี่ยถือว่าติดมือมากๆนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิ <coughs> โอเค เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ขึ้นเหมือนกัน นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานในส่วนของ Google Map นะครับ ควบคู่ไปกับ YouTube เนี่ยได้เลย นะครับ นี่สุดยอดมาก เมื่อถึงเป้าเมื่อถึงที่หมายแล้วก็สามารถสั่งปิดโดยการสไลด์ปิดได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีหนังนะครับ มีหนังที่อยู่ใน Flash Drive นะครับ ก็สามารถเปิดจาก Flash Drive ได้เลยนะครับ โดยการกดเข้าไปที่วิดีโอนี่ นี่นะฮะ ก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าจะดู เป็น movie หรือว่าจะเป็น เอ็ม วี ก็สามารถเลือกดูในนี้ได้เลยนะครับ นี่ผมลองเปิดหนัง เรียกได้ว่าความครบครันในในการ entertain กับสำหรับจอตัวนี้เนี่ยดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ด้วยขนาดจอที่กว้างถึง เก้า นิ้วนะครับ รับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อแน่นอนในการเดินทางนะครับผมแล้วก็ยังสามารถใช้งานในส่วนอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นเรดิโอเป็นวิทยุ หรือว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ ก็สามารถ sync กับมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็จอตัวนี้ยังมีชิปปรับเสียงแบบ ดี เอส พี นะครับ สามารถปรับเสียงได้อย่างละเอียดเลยนี่ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของจอ Android นะครับ ตรงรุ่น Alphard สามสิบ นะครับ หรือ Vellfire สามสิบ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจติดตั้งจอ Android รุ่นนี้นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาที่แฟนเพจ Auto Lift Tech หรือจะเป็น YouTube Channel ของ Auto Lift Tech นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ at Auto Lift Tech ก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ